สวัสดีครับ อยู่กับช้าไม่เย็นนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่นแมปที่ผมอยากเล่นมานานหลายปีนะครับ เป็นแมปที่ให้เราเอาชีวิตรอดถึงเจอสึนามิหรือฝนกรดหรือน้ำท่วมหรือคนจะไล่ฆ่าอะไรประมาณนี้แหละครับ แต่แมปนี้ความน่าสนใจคือไม่ใช่ว่าการมีสิ่งนี้เว้ย แต่ความน่าสนใจของแมปนี้ก็คือเพื่อนมันจะฆ่าเราเว้ย ก็ว่าสิ่งนี้ก็คือมันจะมีของเว้ย ให้เราใช้ทุกอย่างเลย ประมาณนี้ของที่เรามี บางของก็ช่วยเพื่อน บางของก็ฆ่าเพื่อนได้ ก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่างนี้ดีนะ โอเค มา มาแล้ว ปาอะไรอะเพื่อน กูยังเปิด โอ้ นะ เปิดยังไง กูก็เปิดไม่เป็นด้วย คือแมปนี้ผมชอบแมปนี้เพราะว่าเหตุผลคือ นี่ผมเข้าเลยมันก็ผมก็ชอบแล้ว เพราะว่าแมปนี้มีเพลงด้วย เปิดยังไง ผมเปลี่ยน เฮ้ย เฮ้ย วิธีเปิดไง วิธีเปิดผมมาแล้ว ไป มาแล้ว ไม่อยู่แล้ว โอเค เปิดแล้ว ผมเปิดได้แล้ว โอเคครับ โอ้เถอะ โอเค โอ้ อะไรวะเนี่ย วิ่งออกเลย เชี่ย ฝนกรด ฝนกรด สัตว์ ปืนเลเซอร์ก็มา ฝนกรดก็มา หาอะไรบ้างเนี่ย นี่เก็บไว้เลย บางคนก็ระวังของที่มันจะกระเด็นใส่เราด้วย ถ้ามันโดนเรา เราก็เจ็บบ้างเว้ย ก็มานี่แหละ ไอ้ชิบหาย วิ่งดิครับ วิ่งดิครับ ฝนกรดจะกิน กิน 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 โอ้ เราอะไรบอกว่า รอด ผมรอดแล้ว รอดแล้ว หรือเปล่าวะ โอ้โห ระเบิดใส่กูด้วย อย่า อย่านะ อย่าพัง อย่าพัง หาที่บ้าง โอ้โห กระแทกกูจริงๆ กูก็เล่น วิ่งก็เล่นแล้ว กูวิ่งแล้ว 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 เออ พี่ลืมพูดสำหรับทุกคน คือพี่ขอบคุณมากที่มีคนดูคลิปพี่เว้ย มัน พี่คิดว่าจะมีแค่ 10 คนเว้ย ไอพี่อึ้งเลยว่ามี 100 คนที่มาดูคลิปพี่ พี่ก็จะภูมิใจมากที่คนดูคลิปพี่นะครับ พี่โคตรดีใจมากเลยครับ โอเค ไปเถอะนะ ไปเถอะนะครับ ทีนี้มันยังไม่จบเว้ย แล้วระวังเพื่อนนะว่ามันจะมาฆ่าเราหรือเปล่า มาแล้ว อันนี้มีเพลงใหม่ด้วย อย่างเจ๋ง ผมชอบเกมนี้มากขึ้นเหรอวะ แล้วเจอยังไงวะ อ๋อ มีห้อง โอเค เหมือนเดิมครับ ผมทำเหมือนเดิม โอเค โรเวอร์ ไปนะ มาที่แอร์ไป เจอด่านเลย ปัญหาคือจะอยู่นรกนะ โอเค ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ ผมไม่เข้า เดี๋ยวผมจะเข้าอยู่แหละ โอเค ไปแล้ว โอเค เกิดอะไรขึ้นวะ ดิ เกิดอะไรขึ้น อะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่สนนะครับ ไปดีกว่า ลันลาลันลันลา ลันลาลาลันลันลา ลันลาลา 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 อะไรวะเนี่ย ว้าว ถ้ามันโดนกูก็ดีใจด้วย เฮ้ย ขึ้นได้ ขึ้นได้ มันขึ้นได้เหรอ มันจะมีขึ้นได้จริงดิ เฮ้ย ชนะเฉย ไปแล้ว กูกระแทกข้างกูเลย มันมีการซื้อจริงอย่าซื้อของที่ดีมากครับ ซื้อของที่ดีมากครับหนึ่งเลยครับหนึ่งเลยพายระเบิดเพื่อนครับ สองน้ำบอลเด้งใส่หน้าเพื่อน ถ้าเพื่อนโดนเพื่อนแล้วค่อยหาดีกว่า น้ำท่วมเอากินที่แผนวิ่งนี่ก็รอวิ่งนี่วิ่งวิ่ง วิ่ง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  ใครอยู่นั่นผมไม่อยู่แล้ว ผมกลัวเพื่อนจะมาระเบิดใส่ผมวะแต่ผมคิดได้เดี๋ยว ไอ้พี่ว่าไงว่าไงว่าแล้วไงกูคิดได้ บอกแล้วเพื่อนจะแกล้งผม อะไรข้างล่างวะ เพื่อนเวนเอ้ย ถ้ามึงอยากกินไอ้มากมึงก็ขอให้มึงโชคดีว่าไอ้นะเว้ยลาก่อนพวกมึง กูไปลาก่อน เฮ้ย เอาอะไรวะ โอ้ยแล้ววะไม่เอาวะโอ้ยเจ็บเจ็บ ลุกเป็นไฟลุกเป็นไฟ เอ้ย เฮ้ยเพื่อนอย่าวางนะ ฉันก่อนอย่าวาง วางทำไม อันนี้เป็นเกวโอ้ย เหี้ยไม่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 จะเอานี้ไม่ อันนี้ก็เปลี่ยนด่านใหม่เป็นด่านจำด่านไม่ได้วะ ถ้าใครรู้ด่านนี่ก็บอกข้อมูลพี่ได้นะ โอเคด่านนี้โอ้โห โอเคไม่ใช่ด่านนะด่านฟันตายกันนี่หว่า ถ้าด่านนี้มึงเกลียดเพื่อนมึงก็ฆ่าเลย กูเกลียดมึงกัน อันนี้คือเกมอันนี้คือการเกลียดเพื่อนแท้จริง ถ้ากูเกลียดกันกูก็ฟันให้ตายเลย แต่อย่ายั้งนะอย่าเรียกว่าอย่าหยุดนะเว้ยอย่าหยุดนะ เอาให้ใส่เลยใส่จนแบบคือตายได้อะ ชอบแบบนี้คือมันมีโดดกันโดดเลยนะเฮ้ยจะโหลดแล้วจะโหลดแล้วโอ้โหกูเล่นไม่โหลดง่ายๆละ เอ้ยเอ้ยไม่ ตาย นี่แน่ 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 นี่แน่เฮ้ยเวอร์แล้วฟันไม่โดน จะฆ่าแกเอง นี่แน่ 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 เอาเฮ้ยอะไรเนี่ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไม่ใช่ Free Fire ตายเอาหนึ่ง อะไรคืออะไรจะแรงคืออะไร อะไรอะ อะไรคือแฉลงคืออะไรคุณ แฉลงคืออะไร เฮ้ยเฮ้ย หายฟันกันฆ่ากันฟันกันนะ ชิบหาย Free Fire มันไม่ใช่เกม Free Fire มันไม่ใช่เกม Free Fire มันไม่ใช่ Free Fire มันไม่ใช่ Free Fire มันไม่ใช่ Free Fire โอเคก็พอแล้วครับ เหี้ยด่านแรกก็ Free Fire แม่ง แต่ช่างมันเถอะทุกคน คลิปนี้ถ้าใครชอบแบบนี้ก็มาเล่นแบบนี้ได้นะครับ นี่ก็ลาก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
และสุดท้าย อย่าลืมกดติดตาม
บ๊ายบาย ค่อยเจอกันนะครับ